ดาราแห่ร่วมงานฉลองวิวาห์วูดดี้ โอ๊ตแต่ทำไมเธอคนนี้ไม่มา ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับดี้มิลินทจินดา และโอ๊ตอัครพลจับจิตไตรใจหลังจากจัดพิธีฉลองมงคลสมรสสุดอลังการที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 ท่ามกลางคนบันเทิงคนดังหลายวงการมาร่วมงานแน่น ทั้งนี้น้องสาวที่รู้จักที่ได้ชวนมาร่วมงานแต่มาไม่ได้คือเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกต โดยสาวเจนนี่ได้เคลื่อนไหวโพสต์แสดงความยินดีพร้อมเผยเหตุผลไม่ได้ไปร่วมงานแต่งโดยบอกว่า ตั้งใจเลื่อนงานแถลงข่าว และขึ้นกรุงเทพมาเพื่อไปงานแต่ง พี่ชายที่เคารพวูดี แต่ดันมาป่วยหนักเลยเสียดายมากๆค่ะขอให้พี่ๆทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะรักและเคารพ พี่วูดดี้คือพี่ชายในวงการที่ดี และต้อนรับให้โอกาสน้องสาวคนนี้เสมอมา วันสำคัญของพี่ๆทั้งทีเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว แต่ดันป่วยทั้งบ้านเลย อดไปชมความอลังการและสัมผัสพลังแห่งความรักภายในงานเลยค่ะ แต่แค่ได้ดูผ่านจอก็สัมผัสได้ถึงความรักและความสุขของพี่ๆทั้งคู่มากๆ ขอให้พี่ๆครองรักนอยาวนาน และมีความสุขตลอดไปนะคะ